ทำการบินแบบอัตโนมัตินะครับโดยการมาร์กจุดเข้าไปที่ แอปนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เชื่อมต่อ ครับกดไปที่บลูทูธ กดโอเค เลือกรีโมทกับ โทรศัพท์ ให้เชื่อมต่อกัน เสร็จแล้วไปที่แผนที่บิน เสร็จแล้วก็ จะขึ้น แปลงมา ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ต ทุกครั้งนะครับจะได้เห็นพื้นที่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่3ขีดด้านบน ก็จะมีให้เรา กดคำว่า add ground เสร็จแล้วหลังจากนั้น กดตรง ปักหมุด ตั้งชื่อ คนที่จะบินหรือตั้งชื่อเจ้าของแปลง กดยืนยัน หลังจากนั้น หมุดก็จะขึ้นมาให้แล้วก็ ขยาย เพื่อปักหมุด ปักจุดที่1ปักจุดที่2ปักจุดที่3ปักจุดที่4หรืออาจจะปักหลายๆจุดก็ได้ ตามพื้นที่นั้นๆเสร็จแล้วก็เซฟบันทึก พอบันทึกเสร็จเขาจะถามว่าจะทำต่อไหม ถ้าไม่ทำต่อก็กดคำว่าไม่ใช่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ส่ง กด3ขีดเพื่อส่งแปลงที่เราปักหมุดเมื่อสักครู่นี้จะไปบิน เขียนว่านาข้าว เสร็จแล้วก็กดภาษาจีนขวามือ เพื่อส่ง ตั้งชื่อที่จะบิน เพื่อให้เราจำได้ กดยืนยัน กดเสร็จสิ้น กดยืนยัน ตอนนี้ส่งไปแล้วเคลียร์หน้าจอกดตรงโฮมเป็นรูปบ้านด้านบน หลังจากนั้นกดเข้าไปที่สตาร์ท กดไปที่ ซองจดหมายด้านบน นาข้าวที่เราส่งมาเมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นจะขึ้นแปลงมาให้ เราปรับ ขึ้นแปลงมาให้จุดสตาร์ทจะเป็นจุดสี จุดสตาร์ทจะเป็นจุดสีตัว S สี เขียว ขอโทษทีครับจุดสตาร์ทเป็นจุดสีเขียว จุดตัว F เป็นจุดตัวสิ้นสุด ระบบเครื่องจะไปบินจากฝั่งนู้นเข้ามาหาเราถ้าเราไม่ชอบเราก็ปรับเส้นทาง ต้องกดแช่ไว้แป๊บหนึ่งจิ้มให้โดน เสร็จแล้วมันจะขึ้นอันแรกว่า ในนี้จะมี การเว้นระยะหมายถึง ปรับขอบเส้น เพื่อให้ห่างเพื่อห่าง จะบวกหรือลบห่างกี่เมตรได้หมดเราก็ปรับเส้น เราสามารถปรับได้ เราจะปรับ เท่าไหร่ก็ได้ตามสรีระ drone ของเรา เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กด ยืนยันโอเค จากนั้นจุดสตาร์ท อยู่ฝั่งตรงข้ามเราจะเปลี่ยนจุดสตาร์ทมาฝั่งเราก็กดปรับ เส้นทางใหม่ กดขึ้นไปตรงลูกศร ไปที่ บรรทัดที่ 4 ปรับเส้นทาง ประเภทเส้นทาง เสร็จแล้วกดคำว่าย้อนกลับข้างล่างสุด ตัว S ก็จะย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้ว ก็จะเริ่มบินจากตรงนี้แล้วแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้น ถ้าเส้นทางเส้นนี้เราไม่ชอบเราก็สามารถปรับหมุนเพื่อ ตรงลูกศรฝั่งนี้ เพื่อปรับหมุนตามเส้นทางที่เราต้องการบิน ปรับหมุนได้รอบทิศ พยายามดูตัว S ว่าตัว S อยู่ฝั่งไหน เราก็สามารถ จุดเริ่มต้นเราก็สามารถปรับได้ใหม่ สามารถทำตามที่ท่านต้องการโอเคตอนนี้ เราจะบินแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ ถ้าขอบเส้น ชิดไปเผื่อมีต้นไม้เราก็ปรับ สามารถปรับ เส้นทางใหม่ ไปที่ ลูกศรเหมือนเดิม กดไปที่รอยหยัก จะปรับทีละเส้นหรือปรับทั้งหมดก็ได้ถ้าปรับทั้งหมดก็เลือกทั้งหมด กดเลือกทั้งหมด เสร็จแล้วก็บวกลบบวกขึ้นไป เส้นทางก็จะเริ่มหดลงมา ก็ห่างจะให้ห่างกี่เมตรก็อยู่ที่เราตั้งได้หมด ตั้งแต่5เมตรจนถึงตั้ง10เมตรครับถ้าสมมติเราไม่ห่างก็กดกลับเหมือนเดิมสมมติว่าเราคิดว่าเรา mark เส้นได้แม่นแล้วก็ โอเคเอาตามนี้ได้กดโอเคยืนยัน หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็ กดสตาร์ท พอกดสตาร์ทเสร็จแล้วเราก็มาปรับน้ำว่าจะบินน้ำกี่เปอร์เซ็นต์กี่ลิตรต่อไร่ปรับความเร็วบินเท่าไหร่นะครับข้างบนก็จะเป็นการปรับน้ำสามารถเลื่อนได้ โอเค เสร็จแล้วความเร็วก็สามารถเลื่อนได้ ครับเลื่อนได้นะครับ ก็สามารถเลื่อนได้โอเคนะครับ จากนั้น เรดาร์มีไหมเรดาร์เราไม่ได้เปิด ระบบจะอัปโหลดข้อมูลไปที่เครื่องนะครับ หลังจากนั้น เขาก็จะถามเราอีกว่า GPS ปกติไหมความสูงที่ขึ้นบิน take off ครั้งแรกขึ้นบินครั้งแรกเอากี่เมตรเราสามารถบวกลบได้เราต้องการให้สูง ขึ้นบินครั้งแรกคือขึ้นสูง5เมตรเราก็ปรับขึ้นได้หรือเราจะให้ขึ้นสูงแค่3เมตรเราก็ปรับถอยหลังได้ โอเคเราจะบิน3เมตรอ่ะทีนี้เรามาดูกันครับ เราก็จะ สไลด์แล้วนะครับเครื่องอยู่ตรงนู้นนะครับ เครื่องอยู่ฝั่งนู้นทีนี้เราจะกด จิ้มนะครับตรงลูกศรแช่ไว้แล้วก็ลากไปทางขวา ครับเครื่องก็จะเริ่มสตาร์ทละ ทีนี้เขาก็จะบินไปตามเส้นบินนะครับที่เรา ทำการ ตั้งค่าไว้เราก็จะบินห่างจากต้นไม้นะครับในนี้แอปพลิเคชันนี้เขาก็จะเริ่ม จากตรงนี้นะครับ โอเค เขาก็จะเข้าลายบินนะครับสตาร์ทบินแล้วก็ฉีดพ่นน้ำเองอัตโนมัติ ครับ ตรงนี้ก็จะมีรายงานสถานะนะครับความเร็ว มีกล้องนะครับ ให้เราดู ครับ เราก็สามารถปรับค่าได้ ถ้าเราจะหยุดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็กดหยุด เครื่องเองก็จะ หยุดนิ่งๆนะครับหลังจากนั้นถ้าเราจะกดต่อเนื่องนะครับ เราก็สามารถกดไปที่คำว่า ต่อเนื่องได้ แล้วก็กดโอเค เครื่องก็จะ ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ โอเคนี่คือการ ปักหมุดบินอัตโนมัตินะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับถ้าสมมติว่าเรายกเลิกเอาเครื่องกลับมาน้ำหมดก็สามารถกลับไปที่เดิมเหมือนเดิมได้นะครับทีนี้เราจะยกเลิกนะครับการกลับมา ของน้ำหมดแล้วเราจะกลับไปอย่างไรนะครับสมมุติว่าตอนนี้น้ำหมดแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องกลับมานะครับ การเอาเครื่องกลับมาก็มี3แบบนะครับก็คือแบบก็มี2แบบนะครับ1ก็คือบินกลับ2ก็คือให้มันกลับมาเองนะครับ โอเค สมมติเครื่องลงจอดแล้วนะครับ ทีนี้เราเติมน้ำยาเสร็จแล้วเราเติมใส่แบตเรียบร้อยนะครับหน้าจอก็จะขึ้นมารายงานสถานะเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็กดยืนยันออกไปนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่ซองจดหมายใหม่นะครับคือแผนเราจะรู้ได้เลยนะครับว่า ตามตารางที่น้ำหมดตรงไหนนะครับเขาจะหมดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อสักครู่ รอบนี้เราก็จะเข้าไปที่ซองจดหมายเหมือนเดิมนะครับ เขาจะมีตรง เขาเรียกว่ารองานกับ อ่านว่าตอนนี้จ็อบนะครับซึ่ง ต้องไปที่จ็อบงานนะครับ ครับเสร็จแล้วเมื่อกี้เราเขียนว่านาข้าวนะครับเขาบินไปแล้ว 14% นะครับเรากดไปที่ 14% หลังจากนั้นเราก็กดสตาร์ทนะครับเหมือนเดิม กดสตาร์ทเสร็จแล้วเรากดยืนยันนะครับพอเราตั้งค่าไว้แล้วนะครับหรือถ้าเราจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ ทีนี้เราก็กดครับรูดเพื่อรันระบบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะกลับไปที่ จุดเดิมนะครับ เครื่องก็บินไปนะครับถ้าเราดูในระบบด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าเครื่องลูกศรนะครับ ลูกศรสีน้ำเงินนะครับบินไปในจุดที่เป็น จุดน้ำหมดนะครับเมื่อสักครู่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะรันระบบเองนะครับแล้วก็ต่อเนื่องเองนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นถอยหลังกลับแล้วก็ ฉีดพ่นสีเขียวจะเป็นการฉีดพ่นนะครับสีแดงยังไม่ได้ฉีดนะครับที่เป็นรอยแดงไปนั้นก็คือบินเสร็จแล้วนะครับ โอเคนี่คือว่าเป็น <coughs> วิธีการทำงานนะครับของ RP09 นะครับ ก็เป็นการใช้งานที่เป็นระบบ อัตโนมัติโดยการมาร์กจุดนะครับ โอเคครับผม